ที่ไหนสักแห่งในโลกใบใหญ่ อาณาจักรกำลังเรียกข้า ที่ไหนสักแห่งในโลกแห่งจินตนาการ
อาณาจักรวิหกเพลิงคือต้นกำเนิดของเรา บ้านเกิดของเรา ถ้าอาณาจักรล่มสลาย ข้าจะกลายเป็นหญ้าที่ปราศจากราก ยกโทษให้ไม่ได้
ที่ไหนสักแห่งในรอยแยกมิติของจักรวาลชั้นนอก
เกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักร จักรพรรดิใช้ตราประทับเทพเจ้าจริงๆ ช่างมัน กลับกันเถอะโอ้พระเจ้า ผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้าที่จักรพรรดิวิหกเพลิงทุกช่วงวัยยกย่องให้เป็นนักบุญ พวกเขาทุกคนกลับมา อาณาจักรปลอดภัยแล้ว จักรพรรดิใช้เงินทั้งหมดของเขา แม้แต่ผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้าที่อาณาจักรยกย่องให้เป็นนักบุญก็ถูกเรียกกลับมา
ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ากำลังรอเจ้าอยู่ ฟินิกซ์เพลิง เจ้าลงมือได้
เกิดอะไรขึ้น
พลังศักดิ์สิทธิ์ของข้าอ่อนแอลง
นั่นคืออะไร
ให้ตายสิ มันคืออนุสาวรีย์กฎพลังเทพเจ้า อะไรนะ อนุสาวรีย์กฎพลังเทพเจ้างั้นเหรอ นั่นเป็นสมบัติของศาลสวรรค์โบราณ ที่สามารถรบกวนเจตจำนงแห่งสวรรค์ และพลังของผู้เยี่ยมยุทธที่ถูกยกย่องให้เป็นนักบุญโดยเจตจำนงแห่งสวรรค์จะลดลงอย่างมาก มันไม่แม้แต่เก่งเท่ากับผู้เยี่ยมยุทธนักบุญ
สมบัติเช่นนี้ตกอยู่ในมือของปีศาจได้ยังไง สวรรค์ต้องการให้อาณาจักรวิหกเพลิงถูกทำลาย
ท่านพ่อ ข้าคือผู้สืบทอดของภูเขาเทพนิรันดร์ ถ้าท่านไปที่ภูเขาเทพนิรันดร์เพื่อขอความช่วยเหลือ ยังพอมีความหวัง ตอนนี้ คนนอกไม่สามารถช่วยเราได้ เราทำได้แค่ช่วยเหลือตัวเองเท่านั้น
เป็นไปได้ไหมว่า ท่านพ่อต้องการถอนกองทัพจากโลกใบใหญ่ไทอา
นั่นเป็นหนทางเดียวเท่านั้น ต่อให้เป็นโลกใบใหญ่ไทอา ผู้คนนับล้านล้านของอาณาจักรวิหกเพลิงสำคัญยิ่งกว่า ทันทีที่เราตาย เราจะสูญเสียรากฐานของเรา ดังนั้นเราจะพิชิตโลกใบอื่นได้ยังไง ใช้งานค่ายกลเคลื่อนย้าย และเรียกทหารทุกนายกลับมา
ฆ่าอสูร ฆ่ามัน ฮ่าฮ่าฮ่า จักรพรรดิถอนทัพจริงๆ สำหรับโลกใบใหญ่ไทอา เขาจ่ายราคามหาศาล และเขาเต็มใจถอนกองทัพของเขา ทุกอย่างเป็นไปตามแผน
ถึงเวลาที่จะทำให้พวกมนุษย์ประหลาดใจ
ฮ่าฮ่า ก่อนเราจากไป เราต้องสร้างปัญหาให้พวกมันนิดหน่อย ฮ่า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 
เวรเอ้ย เราถูกจัดฉาก รีบเรียกทหารทุกนายกลับไป
จักรพรรดิ มันสายไปแล้ว ก่อนเทพปีศาจวัวหายไป เขาเปิดเส้นทางปีศาจเป็นสิบๆ และกองทัพเข้าไปพัวพันแล้ว โลกใบใหญ่ไทอา คารวะเทพปีศาจวัว เทพปีศาจฟินิกซ์ เทพปีศาจวานร เทพปีศาจเสือ ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดมันก็ได้ผล
เกิดอะไรขึ้น พวกมันไม่ได้โจมตีอาณาจักรวิหกเพลิง พวกมันไปยังโลกใบใหญ่ไทอาได้ยังไง และแม้แต่อสูรท้องถิ่นของโลกใบใหญ่ไทอาก็ต้อนรับพวกมัน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ